วัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sirintip Nilpradab รหัสนักศึกษา บี หก ศูนย์ สอง สอง แปด หก ศูนย์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการตรวจจับและนับจำนวนวัตถุจากวิดีโอค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะ import ซี วี ทู import numpy ต่อจากนั้นอ่านวิดีโอจากไฟล์ค่ะ หรือว่าในส่วนนี้นะคะ เราอาจจะอ่านจากกล้องก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ สร้าง loop while ค่ะ แล้วก็ region of interest นะคะ เราจะทำการกำหนดพื้นที่ที่เราสนใจที่จะนำมาประมวลผลค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะแปลงภาพให้เป็น grayscale โดยใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท ซี วี ที color เมื่อได้ภาพ grayscale แล้วนะคะ เราจะมา remove noise ทิ้งค่ะ โดยใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท gaussian blur นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะทำการ threshold เพื่อแยกวัตถุออกจากภาพพื้นหลังค่ะ โดยใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท adaptive threshold โยนค่า gray blur เข้าไปทำงาน และกำหนดให้เป็นค่า สองร้อยห้าสิบห้า โดยปรับให้วัตถุมีความสว่างสุดค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เราจะทำการ binary invert แปลงจากขาวเป็นดำ ดำเป็นขาวค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาในกระบวนการ clothing ค่ะ คือการเติมเนื้อกัดเนื้อของวัตถุค่ะ โดยกระบวนการนี้ทำต่อเนื่องมาจากการ threshold ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาในส่วนของการแสดงรูปร่างของวัตถุ และกองพื้นที่ของวัตถุนะคะ เราจะทำการ copy ตัว clothing ค่ะ เข้าไปในตัวแปรที่ชื่อว่า result ค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เราจะค้นหารูปร่างของวัตถุ โดยใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท find contour ค่ะ โยนค่า result เข้าไปทำงาน เมื่อทำงานนะคะ ก็จะมีการ return ค่ากลับมาค่ะ คำสั่งนี้นะคะ external เนี่ยค่ะ คือรูปร่างที่ส่งกลับมานะคะ จะเป็นขอบนอกของวัตถุ แล้วเราก็จะทำการวาดขนาดของวัตถุค่ะ ส่วนคำสั่งนี้นะคะ ซี วี ทู ดอท change approx simple นี้นะคะ จะเป็นการกระชับสัดส่วนของตัวที่ส่งกลับมาค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราค้นหารูปร่างและพื้นที่ได้แล้ว เราอยากไปแสดงผลในรูปแบบที่ให้ขึ้นหน้าจอค่ะ ว่ามันเจอตรงไหน เจอตำแหน่งไหน เราก็จะต้องมาสแกนดึงค่าที่อยู่ใน contour ค่ะ โดยเราจะกำหนดพื้นที่ที่จะสแกนเป็นตัวนี้นะคะ เราก็จะทำการวาดวงรีค่ะ โดยใช้คำสั่งนี้ นี่คือสีและความหนาของขอบค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะมาทำการนับจำนวน โดยการสร้างตัวแปรว่า counter เท่ากับ ศูนย์ แต่หากว่ามีการสร้างวงรีเพิ่มขึ้นมา เราจะให้ counter นับเพิ่มบวก หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เมื่อทำการนับเสร็จแล้วนะคะ เราอยากให้แสดงในรูปแบบข้อความค่ะ เราจะใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท putText นะคะ โยนค่าไปสแกนในพื้นที่ของ อาร์ โอ ไอ แปลง counter ให้อยู่ในรูปของ string ค่ะ กำหนดพิกัด ฟอนต์ สี ขนาดข้อความค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ค่ะ เราจะเห็นว่าพื้นที่ที่ประมวลผลนะคะ ตอนนี้มีวัตถุอยู่ สิบ ชิ้นค่ะ แล้วเอาวัตถุออก หนึ่ง ชิ้นค่ะ จะนับได้ เก้า และเอาวัตถุออกอีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ จะนับได้ แปด และสุดท้ายนะคะ พื้นที่ประมวลผลนะคะ ทั้งหมดนี้จะมีวัตถุอยู่ เจ็ด ชิ้นค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ การตรวจจับและนับจำนวนวัตถุจากวิดีโอนะคะ หากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ